เหม็นสาบเนาะ
สาบมึงไม่สาบมัน
ไอ้บ้ากูเพิ่งอาบน้ำมา
เอาแล้วบอกมึงอย่าไปอาบ
ของกูเขาไม่เรียกเหม็นสาบเขาเรียกเหม็นกลิ่นกาม
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาอีกนะ
ไม่ไหม้แล้วแกจะเผาให้หนักโลกอยู่เนี่ย
หางก็โดนไงวะนะ
โดนเละเลย
กี่รูวะนะ
หายอะเดี๋ยวจะทำกัน
ฝั่งนี้ไม่ <coughs> ล้นฝั่งนี้ดูดิ
โอเค ร้อนละ ร้อน
เห็บมันหลุดหมดเนี่ย
เนี่ย
ตายไปแล้วมั้ง โอ้เฮ้ยมันไม่ร่อนง่ายขนาดนั้นวะ เห็นกันจะจะ
ไป
เฮ้ยหัวไม่โดนไงวะกลัวมันโดนหัวเม็ดหนึ่งนะ
ไม่มีครับ
อ้าวไอ้เหี้ยโดนตัวมันตายได้ไงวะ
โอ้ยร้อน โอ้ย
ขี้โคลนทั้งนั้นเลยนี่วะนะ โอ้ย
โอ้โห
ทั้งหางมันยังไม่ได้ลนใช่ไหมเนี่ย
ยัง ไหนวะเฮ้ย
น้ำส้มใช่ไหมเนี่ย รถไฟ
เอามาฝากขวดเนี่ย เอามาฝากด้วย
อะไรวะ
แม่ค้าขายน้ำส้มอ่ะ สวยว่ะ ศรีนครน่ะข้างๆไอ้ร้านนั่นน่ะ
หลักฐานหลักฐานถ่ายไปดู โอ้โห ไม่นะไม่เกลี้ยง
เหี้ยอะไรวะ
เละไง
ท้องเละ เออตับมันยังอยู่ในตู้เย็นนี่แหละเดี๋ยวทำน้ำมัน
มึงต้องเจียวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็น
ไม่ต้องเจียวเขาบอกห้ามเจียวเจียวมันก็สุกอะที่ สุกมันก็เหม็นนะดิ เหม็นบูดอะเหม็นเน่าเหม็นอะไรกันนะ
โอ้รอยมันเพิ่ง เมื่อวานฝนมันตกใช่ไหม
โอ้ต้องวัน
เออมันถึงพึ่งขึ้นมาพึ่งวันเนี้ย
ตกแรงเขานี่กินข้าวเนี่ยน้ำมันร่อน จะด่า
หึ
จะด่า
อะไร
จะด่าไหมทำเขาปืน
อะไรอ่ะ มันก็เก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกวาดกองไว้
เสียงโอ้ยไอ้เฮีย ยิ่งไหม้ไอ้นี่มันยิ่งหมดหลายเนี่ย
หึ
ถ้ายิ่งไหม้แบบกำลังดีๆมันจะหมดหลาย ไอ้ไทยมันเคยบอกอยู่อะ
นี่
เคยสอนทำ
ไอ้ที่มันน้ำมานั่นก็ไอ้เหงอะดิ
ไอ้เหี้ยดิ
ที่บอกตะกวดอะนะ
ตะกวดอะไรขายอย่างเดียวเท่านี้นะ
เผาแล้วมันลอกง่ายอย่างงี้
ไอ้ไทยมันเคยสอนกูทำ
หลักฐานครับหลักฐานทำกันจะ
อะไรควยมันเรียกอย่างงี้อะไรเนี่ย
ไอ้แถวข้างบนไม่โดนเลยไงวะนะมันโดนตรงไหนวะไอ้เหี้ยมันถึงหล่น
โดนช่วงท้องนี่นะดูแล้วว่ามันหล่นนะ
อืม น่าจะโดนท้องหล่นเผา
ไม่เกี่ยว
มันก็ไม่มีรอยทะลุโอ้นี่มั้งเนี่ย
อืมก็ร้อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่โอ้โหนี่ไงแล้วโอ้โหคุณ
ไหนอะ
พริกเออ นานแล้ว
มาเจี๊ยบ พวกเดียวกัน
มาดูพวกไอ้กันเองแล้วน้องน้อง
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเฮีย
ว้า
ไหน
ห้ามสับละเอียดนะ
อืม
อ้าว
เอาหนังด้วย
เว้ย
เขาก็เอาหนังนะที่จ้าใครก็
เจี๊ยบ เจี๊ยบ
อุ้ย
เจี๊ยบ
ไอโอ
น่าทำกับข้าวมากินเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวกำลังถ่ายวิดีโอจะเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่เอา
เฮ้ย
เอาข้าวมาให้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหุงข้าววันนี้เอาไป
นี่มันคือตัวเฮี้ยเห
หุงไว้แล้ว
ตะกวด
รอ
เอ็งมีไอ้ท็อปเฟลหรืออะไรกันอยู่มั้งมะ
ตะกรวดตะกรวด เทียมันก็เหลืองอะดิอันนี้มันดอก
มี
เฮ้ยถ่ายเขา
ขาวนะ
เปิดนิดนึงเฮ้ยพี่จอนหางนี่คุณจะกิน
มั่งในหลังไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไหนวะ
หาง
ฮะ มึงถ่ายมั่งดิไม่ไหววะ
ตัวเฮียจะยิงมาทำอะไรล่ะ
เอาอันนี้ไหมล่ะเนี่ย
ตัวเฮียอะไรเยอะยิงแป๊บเดียวเนี่ยไม่ต้องไปนั่งไม่นานแล้ว
สงสารเธอเพิ่งอาบน้ำมา โอ้ย มึงถ่ายเขามั่งดิไม่ไหววะเอ็งก็เอ็งถ่ายอยู่อะ
กินข้าว ห่อมาด้วยข้าวอ่ะ เมื่อคืนเมาที่หายเพื่อนหนูก็เมา
อือหือ
ก็น่าเมาอ่ะ
ก็หน้าเมาส์เนี่ย
ไอ้จำไอ้เติ้ลได้ปะ
ทำไม
โอ้โหถ้า
จำได้ปะ
ตัวไหน
อ่ะไอ้นี้จำไม่ได้ไอ้เติ้ลยังจำจะได้เลย
ตัวเล็กป่ะ
ไอ้ตัวใหญ่
นี่ยังจำไม่ได้เลย
จำได้ไม่เคยเจอ
พี่พูดแล้วใครพี่พูดแล้วผมพูดไอ้วุฒิ
มึงพูดกับมึงดิเอาเมื่อก่อนมึงไปหากูว่ามึงจำเติ้ลไม่ได้ไง
ไม่ได้อะพี่
โอ้โหไอ้นี่ความจำพลาดไม่ไหว
แต่รักขันยาวนะ
โอ้
ไปเอามาจากไหนอะซื้อมา
พี่ป๊อกยิง
ยิงจากไหนพี่
ที่ป่าเนี่ย
เอ้าจริงไหมน่ะ
เอ้า
ก่อนก็ได้มันเรื่อยแน่
นี่ตัวที่สองแล้วเนี่ย
เดือนที่แล้วก็ได้เดือนที่แล้ว
เหรอ
หมดแม็กก็ยิงไง พอจะล่วง
เฮ้ยเหี้ยหอมอะ
แต่กระสูงไม่ยอดยางไง
เฮียหอม
โอ้โหสูงอะดิ กล้องแทบจะไม่เห็นแค่หางนะ
นั่นล่วงมาแล้วอีกตัวนั่น
เอามาไงอีกตัวไงล่ะมึงไง
อะไรอ่ะ
ไหนวะ
นะทางตีนนะ
ไอ้จก
แม่
เอาจริงไหมน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม
ไม่แล้ว
พี่ป๊อกทำอะไรกิน
หน้าหลังเนี่ย
หลังด้วยไหลเลยทั้งตัวเลยไม่ไหววะ
อะไรอ่ะ ก็ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
ก็ผัดก็หน่อไม้อ่ะ
พี่ป๊อกไม่ต้องพี่ป๊อกไม่ต้องเผ็ดมาก
จะกินนั่นน่ะกินกับเขาได้เลย
กิน
กินดิคนเหนือเขาต้องกินอยู่แล้ว
ก็บอกหมูติ่งยังกินเนี่ยโอ้โหกูละ
มา
เซ็งกืดแทนเลย
เราอย่าไปกินเลยกินแค่งูเห่า
เนี่ยบอดี้การ์ดเนี่ย
งูเห่างู
บริการบริการ
นั่งดิ
ที่รักกันที่รักกันที่รักกันดูตรงนี้
นั่งเลย
โอ้โหรูพุนมันวะ
หน้าอกมึงดิ
ไม่ไอ้เจี๊ยบ
มัน รูทะลุแล้วมันรูเข้ามั้งวะน่ะ
เพื่อนเขาอะเพื่อนเขาที่บอกว่าจะมานะ
อืม
มาหมดอะรอชปคออก
มันยังไม่ลอกอีกเรื่องหลังมึงอะ
รอเงินชปคออกเจี๊ยบ
ลอกหมดแล้วไม่ใช่เรื่องงูนะ
พอแล้วเดี๋ยวหนังแตก
ไงถึงว่าเนี่ยจะต้องแต่เดี๋ยวโทรไปบอก
น่ะ ถลอกแล้วน่ะ
เออโทรไปหาเขาเรื่อยๆแต่แบบเขารอเงินเขาบอกเฮียหมวยก็บอกแต่พี่ไม่มีเงินนะ
เป็นไรไปแล้ว
ติด
หมดยังทั้งหางน่ะ
เขาไม่ยอมนะ
นี่ตรงๆ
เขาสู้กันนะเนี่ย
พี่เต็มเพดาน
ไหนดู
ทำยังไงก็ไม่
นับร้อยลูกปืนให้กูสิวะ
เต็มเพดานแล้วตอนนี้
11 ทีเนี่ย
เขาบอกว่าเขากู้ชปคนะไม่เต็มเพดานเขาหมายถึงสหกรณ์ครูเขาก็เลยจะไปกู้ตอนเนี้ยเขารออนุมัติชปคกันชปคของออมสินนะมันได้ตั้ง1.5
โอ้ย
ล้านแต่มันก็หักจากที่ว่ากู้สหกรณ์ออกด้วยสมมุติได้อนุมัติ 1.5 ล้าน
หล่นมาไม่ตายกลัวไม้ทุบแม่งอีกอ่ะชิบหายเสียววะดิ
ไปสหกรณ์จะ600,000 ก็กู้สหกรณ์ด้วยมันไม่รวม
จะจับเลยไม่กล้าเว้ยเอาไม้ไปเคลียร์เคลียร์จะงืดงืดไอ้เหี้ย
เห มือนโอนลอยไปอะนะเหมือนโอนลอยไป
หักไม้ได้มาทุบแม่งอีก
บอกไงว่าเออเนี่ยพี่ก็รอเงินถ้าเมย์ตกลงพี่
หันหลังมาจะมาตามพวกมึงแล้วมันไม่หล่นแล้วอ่ะกูไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะ
อนุมัติก่อน เดี๋ยวพี่จะเอาเงินใช้
กะออกมาชิบหายไม่มือจะต้องไฟไม่งั้นก็
เมย์ก็
ทำไปตาม
ต้องเข้า
ยังพี่ไหมเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ยพอพูด
ก็ออกมาตามแล้วมันไม่อยู่ที่เดิมทำไง
เฮ้ยมันตายแล้วคือเม็ดสุดท้ายนี่มันโดน
ถึงเมย์ไม่ค่อย เมย์ก็ไม่อยากรับเมย์คิดในใจ
มันห้อยมาไงแล้วมันก็ลงมาต่ำแล้ว
ใจนึงก็อยากช่วยเขาขึ้นเหนือเหมือนกันเนี่ย ใจนึงก็อยากช่วยพี่แม่ใครมาวุ่นวายกับเมย์พี่จะวุ่นวายกับเมย์คนเดียว
นัดสุดท้ายนี่มั้งเนี่ยไอ้ที่หลังหักเนี่ยกูยิงหลังอ่ะ
ไม่กลัวสุดก็คือมันลุมเมย์ไง
เออเออเออ
กลัวลุมเนี่ยเบื่อเลย